สวัสดีครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราจะพามาชมชั้นวางของแบบติดผนังนะครับ ตัวนี้สามารถยึดกับผนังหรือว่า วางกับพื้นได้นะครับ ถ้าใครไม่สะดวกแขวนก็ สามารถวางกับพื้นบนโต๊ะเคาน์เตอร์ได้เลยครับ ชั้นตัวนี้จะมีจุดวางของทั้งหมดห้า ห้าจุดนะครับ เป็นสามชั้นนะครับ ความสูงโดยรวมนะครับ ชั้นวางของตัวนี้ความสูง สี่สิบ เซนนะครับ หน้ากว้าง สิบเจ็ด เซน แล้วก็ความยาว ความยาวหน้านี้ สี่สิบ นะครับ ช่องกลาง ยี่สิบ แล้วก็ฝั่งนี้ สี่สิบ รวมแล้วความยาว หนึ่ง เมตรนะครับ ตัวนี้ทำจากเหล็กนะครับ เหล็กไม่เป็นสนิมนะครับ ทำจากเหล็กกาวไนท์นะครับ พ่นด้วยสีดำด้านอย่างดี ไม่หลุดไม่ร่อนนะครับ สนิมไม่ขึ้นนะครับ แต่งข้างด้วยตะแกรงฉีกครับ การเชื่อมของเราเป็นไงฮะ เราเชื่อมให้ ละเอียดครับ จุดเชื่อมสนิทเจียขัดให้อย่างดีครับ โครงสร้างแข็งแรงครับ มีโครงเหล็กดามทุกจุดครับ จุดยึดจุดแขวนของเราทั้งหมดจะมีหกจุดนะครับ แข็งแรง ความสูงตรงนี้ถ้าลูกค้าสามารถไปวางขวดไวน์ หรือว่าขวดเหล้าขวดอะไรที่สูงได้เลยครับ เพราะ ระยะห่างตรงนี้สูง อ่า สามสิบห้า เซนครับผม อันนี้จะเป็นไม้จริงนะครับ อันนี้เป็นไม้ยางพารานะครับ พร้อมเคลือบเงาให้อย่างดีกันน้ำได้เลย โดนน้ำโดนอะไรได้ ไม่พองไม่ ไม่หลุดไม่ร่อนนะครับผม เราเคลือบเงาให้อย่างดี ไม่พองไม่บวมฮะ แล้วก็สีนี่จะทำเป็นสีดำด้านกับสี ขาวด้านขาวเงาแล้วแต่ลูกค้าสั่งได้นะครับ ถ้าใครสนใจ ก็ทักแชท เข้ามาได้ครับ หรือว่าคอมเมนต์มาได้เลยครับผม แข็งแรงรับน้ำหนักได้เยอะครับ งานละเอียดแบบนี้แหละครับ โอเคครับ วันนี้เราก็พามาชมกันประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจหรือว่า เกิดไอเดีย อยากจะ เอานำไปขายหรือว่า ไปบวกกำไรต่อก็ทักแชทเรามาได้เรามีราคาส่งให้นะครับ งานของเราทำเป็นสองสีนะครับ สีไม้ธรรมชาติแล้วก็เป็นสีเข้มนะครับ พร้อมเคลือบเงาให้อย่างดีครับ โอเคครับ วันนี้ก็ นำสินค้ามาให้ชมประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ